ทำให้ลูกทำให้แล้วว่าเสร็จสมบูรณ์จะทำได้หรือไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ที่ถ่ายทำมา มันเหลืออยู่องค์นี้ มันหมดก่อนนะครับ ต้องดูลายต้องรูดหน้าโทรศัพท์ดูก่อนนะครับ นี่ ดูมือที่เจ้าใหญ่ๆเขานะครับ ดูแขนแล้วดูสังกติดูไอ้ บางองค์ก็ไม่ติดนะครับไอ้อังสาเล็กๆนี่ นี่เป็นจีวรเป็นอะไรก็ดูนี่ต้นแขนนี่เป็นข้อมือนะครับ มันจะเรียวๆมาอย่างนี้นะครับดู ดูองค์เดียวนี้ก็พอนะครับผมจะสาธิตให้ดู นะครับ ดูบัวองค์นี้ยังไม่ติดเท่าไหร่นะครับ บัวองค์ติดติดเดี๋ยวผมจะให้ดู พิมพ์เดียวกันแต่ องค์ติดองค์ไม่ติดนะครับ ถ้ามันติดครบเลยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าติดครบเลยจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะรูดให้ดูนะครับนี่องค์นี้ติดหมดเลย นะครับ คนจะไม่ได้เถียงกันนะครับ ถ้าพระแท้ แท้แท้ทุกองค์แต่องค์ติดไม่ติดนะครับ เนี่ย ถ้าถ้ามีตรงนี้นี่ เซียนมันจะ มันดูตัวเดียว พวกนี้ไม่เกี่ยวมันจะดูตัวนี้ถ้ามีตัวนี้เราใช่เลย นะครับนี่ บางทีกดลงไปมันก็ไม่ติดนะครับกดลงไปมันก็มันรูดรูดริมตรงนี้ลงไปนี่นี่มันจะติด อยู่ในนี้ก็มีอยู่สองสามองค์แต่ติดนิดๆนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ นะครับที่จะเอาบัวเอาสวยๆมาให้ดูนะครับ เอาที่ติด มาให้ดู นะครับ ตัวนี้ยังติดติดไม่หมดเท่าไหร่นะครับ นี่มันจะเวลาเขากดลงไปมันจะ มันจะรูด มันจะรูดตรงนี้นะครับมันจะมีจุดตรงนี้มีจุดตรงนี้เรามีมีเรียวๆตรงนี้ นี่ มีจุด นะครับตรงนี้มันจะรอบมานี่ตรงนี้มันจะรอบไปอย่างนี้ นะครับ แล้วดู สังกติให้นูนนูนขึ้นนะครับมือนี่ทิ้งลงอย่างนี้เลยครับแขนก็เป็นอย่างนี้ นะครับ นี่กล้ามแขนนี่ข้อแขนนี่ข้อมือจะเป็นอย่างนี้ขาจะเป็นอย่างนี้ กีบบัวจะเป็นอย่างนี้กุมารสองตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้นี่จะดูอย่างนี้ พลิกขึ้นด้านหลังขึ้นมามันจะปิ้น บางองค์มันจะปิ้นเยอะปิ้นจนกบหมดเลยครับนี่ เนี่ย ก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ปิ้นขึ้นมาอย่างนี้ขอบมันจะตั้งตั้งขึ้นเลยนะครับ มันจะตั้ง นะครับ ตัวหนังสือมันก็แบบนี้แหละครับ พระทุกองค์มันจะเอ็นแอนตรงนี้นะครับนี่ เนี่ย ทุกองค์เลยมันขายองค์เป็นล้านมันก็แอนตรงนี้นะมันไม่ตรงมันไม่มันไม่ตรงอย่างนี้ตัวนี้มันจะเอ็นแอน เนี่ยดูตัวเดียว นะครับ นี่ ไอ้ มันจะมีพิมพ์หนึ่งอีก พิมพ์ของเซียนเขาต้นมันจะไม่กว้างมันจะไม่กว้างตัวนี้มัน มันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีมีตัวนี้ติดทุกอันนี่นี่ตรงนี้ตัวนี้นี่มันจะติดอย่างนี้นี่ ถ้าเหลวไปมันก็ไม่ติดถ้าทำถ้า ผงเหลวไปมันก็ไม่ติดดีนะครับนี่ ก็ต้องดูอย่างนี้เลย ว่าองค์ล้านองค์ล้านน้องชายผมยังมีเลยองค์ล้านยังมีเลยขายไปแค่หกหมื่นเขาขายเป็นล้านล้านห้านู่น น้องชายผมยังมีเลย ก็พระออกจากที่เดียวกัน แต่ที่เหลือเหลือก็เหลือเฉพาะพวกอย่างนี้เลยครับ ครับขอบคุณที่ดูที่ชมกัน นะครับที่นี่ถ่ายได้แล้ว นะครับ ครับขอบคุณครับ